สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม FIFA MOBILE 22 นะครับ วันนี้มาถึงคิวของ ประตูเหมือนเดิม จะเป็น Amazing Good แล้วก็ Bad เหมือนเดิมนะครับ อยู่ในเบส 97 ขึ้นไปนะครับ จะมีตัวอะไรบ้าง เราจะไปดูกันเลยครับ อาจจะไปดู ในตลาดกันเลย ก็มีคอมเมนต์ดีทั้งคอมเมนต์ดีทั้งคอมเมนต์ไม่ดีแหละ แต่ผมก็ไม่ได้ ไปว่าอะไรนะ ก็สิทธิของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิของผมเหมือนกันนะครับ ที่จะทำคลิปลง นะครับ มาดูของ Amazing ของผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับ ก็ จะเป็น อันนี้ก็จะยึดหลักของ ตัวเพจของ IG นะครับ จาก เพจ Justin FM นะครับ นี่ก็คือขึ้นให้ดูนะครับ ก็ขออนุญาต เอารูปมานะครับ มาดูโหมดของ Amazing กันก่อนนะครับ Amazing ก็จะทำคลิปทุกตำแหน่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีกองกลางรับ กองหน้า วันนี้ก็จะเป็นประตู ประตูคนแรกก็จะเป็น Amazing ก็จะเป็นเอ็ดวิน วันเดอร์ซาร์นะครับ ตัวนี้ของแมนยู โคตรแจ๋วดู ตัวแรกครับเอ็ดวิน วันเดอร์ซาร์นะครับ ตัวนี้นะ ตอนนี้อยู่ในโหมด 104 นะครับ ต่อไปชไมเคิล แต่ก่อนอยู่เลสเตอร์เหนียวจัดเลย ดูดิ การ พุ่งรับการตอบสนองนี่ครับ เหนียวจัดเลยฮะ อยู่ใน Amazing 104 นะครับ 2 ตัวนี้จะเป็นตัวที่ Amazing สำหรับ ผู้รักษาประตูนะครับ มาดูต่อไป จากเป็น 101 กันบ้างนะครับ ก็จะเป็น ดารันลูมา จาก ปารีสนะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน ใครเขา ราคาอยู่ที่ 24 ล้าน ก็ลองไปซื้อกันดูนะครับ เราผัดกันมา 100 เลยดีกว่า เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ นี่ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้แหละ เขาว่ากันว่าตัวนี้เหนียว เหนียวมากนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เคยใช้นะครับ จากมิลานตัวนี้ อยากลองใช้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเงินยังไม่โอเคเท่าไหร่ ทีมยังไม่ พร้อมเท่าไหร่นะครับ มาดูต่อไปเลยก็คือ ส่วนของ 99 กันบ้างนะครับ 99 ก็จะเป็นปีเตอร์เช็ค นะครับ ปีเตอร์เช็ค อยู่ในโหมด 99 overall ตอนนี้นะครับ แล้วก็คนอีกคนนึงก็จะเป็น บุฟฟอนนะครับ บุฟฟอน ต่อไปก็จะเป็นวานเดอร์ซาร์ในร่างของตำนาน ไม่ใช่ร่างของไอ้กรอบฟ้าๆนะ อันนี้อยู่ที่98แล้วนะครับ ผมบอก98นะต่อไปกูตัวนะครับกูตัวจะเป็นร่างนี้เลยนะครับ98นะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น ตัวไหนวะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Amazing ของประตูนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีทุกคนก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับ มาดูเรื่องของ good กันบ้างนะครับ good ก็คือดี good ก็แปลว่าดีอยู่แล้ว มาดูคนแรกครับจะเป็นทางด้านของ คาซิยัสจากเรอัลมาดริด มันมาได้ไงอะ ต่อไปนะตัวนี้นะ กิวหรือเปล่า น่าใช่นะจากการอ่านอังกฤษของผม <laughs> ต่อไปครับตัวนี้นะอยู่ที่4 ล้านนะครับ ไม่ขออ่านชื่อนะเพราะว่า คลิปก่อนๆนี่อ่านชื่อไปแล้วโดนด่า <laughs> ต่อไปมาดูฮะ99อีกคนหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้แล้วก็ต่อไป97 97จะเป็นตัวนี้ เฮนเดอร์สันนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดาวิด DKR นะครับร่าง99ครับ ร่าง99 DKR ร่างนี้นะครับ แล้วก็โอบักจะใช้เป็นร่างนี้ใส่เสื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้97ก็จะได้จากการพาร์ทใช่ไหม97อยู่ตรงไหนวะ ตัวนี้จะได้จากการพาร์ทนะครับแล้วก็กูตัวนะครับแล้ว ก็99จาก นี่ จากอะไรเนี่ยทีมอะไร ทีม จากอิตาลีนะครับ แล้วก็98เป็นตัวนี้เลยฮะ แล้วก็98อีกคนนึงจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ ปีเตอร์ชไมเคิลเหมือนเดิมครับ ปีเตอร์ชไมเคิล แคปเปอร์ แคสเปอร์ชไมเคิลนะครับไม่ใช่ปีเตอร์ แล้วก็ต่อไปจะเป็นพิกฟอร์ดนะครับ พิกฟอร์ดแล้วก็ซัมเมอร์ แล้วก็ร่างนี้เหมือนเดิมครับร่างนี้ก็อยู่ที่กู๊ดนะครับแล้วก็ จะเป็นของโยริส97ก็ตัวนี้ฮะ แล้วก็สองคู่นี้จะอยู่ด้วยกันนะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับวันนี้มาแค่แนะนำไม่ใช่นะครับแล้วก็นี้ร่างนี้นะครับก็ นวัต ร่างนี้นะครับ นอยเออร์จะเป็นร่างนี้นะครับอยู่ในหมวดหมู่ของ กูดกูดกูด <laughs> นี่ก็คือในหมวดของกรูดนะครับ มาดูหมวดของแบทของ 97 กันบ้างนะครับ จะเป็นตัว 97 97 97 97 เป็นตัวนี้นะครับที่เป่าปาก อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะได้จากการแลก ในภารกิจการฝึกซ้อมแหละ แล้วก็ตัวนี้ที่แหกปากอยู่นะ <laughs> ตัวนี้ยังแย่อยู่นะครับ แล้วก็ มันมาได้ไงฮะ มันติดท็อปแย่ได้อย่างไร อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ น่าจะแย่จริงเลยดูจากภาพพลังแล้ว ตัวนี้ไม่แนะนำแบบ แล้วก็ตัวนี้ จากสวิตเซอร์แลนด์ไม่แนะนำเลยครับ นี่ก็คือ4ตัวที่แย่ใน โก ของ FIFA MOBILE 22 อันนี้อ้างอิงมาจากเพจ Justin FM นะครับ ถ้าไม่ถูกใจใครก็อย่าว่าผมเลยนะครับ ฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ นะครับ นะมาดูทีมของเราในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ทีมของเราเริ่มจะฟูลแล้วนะครับ ทีมของเราได้เอโต้มาแล้ว แล้วก็ จะ ขยายนักเตะไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนของประตูผมแนะนำให้เล่นตามที่ตัวเองชอบอะ ชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นแหละไม่ต้องไปฟังใครอะ ดูคลิปนี้เพื่อเป็นแบบ แนวทางในการเล่นดีกว่านะครับ ผมอาจไม่ได้แนะนำแบบ ถูก 100% แต่ว่าก็แบบ มาแนะนำให้ทุกคนดูนะครับ ไม่อยาก เอาตัวนี้ก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่านะ ก็ฝากแค่กดไลค์ให้กับคลิปนี้ แค่นั้นเองครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามผมมานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับกดไลค์ให้รัวๆเลยแล้วก็กดติดตามไปด้วยนะตอนนี้600 กว่าคนแล้ว
กูนึกว่าเจ๋ง
กดตรง Subscribe กดเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไป ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ